ปปชเพชรบูรณ์โดยนางสาวนุชจรินอินประถมผู้อำนวยการปปชประจำจังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการสมาชิกชมรมเยาวชน STRONG ปยานน้อยสำนักงานปปชประจำจังหวัดเดชเพชรบูรณ์เมื่อวันท yep ี่22มกราคม2567สําสำนักงานปปชประจำจังหวัดเพชรบูรณ์จัดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการสมาชิกชมรมเยาวชนสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตโดย มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกแนวคิดโมเดลต่อการแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมรู้จักความหมายและโทษของการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐให้แก่กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นเยาวชนจากสถานศึกษาในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้แก่โรงเรียนเทศบาล3าชานวิทยาโรงเรียนเพชรบูรณ์ทวิการโรงเรียนเนินพิทยาคมโรงเรียนบ้านสามแยกวังชมพูและมหาวิทยายลัยราชพัฒเพชรบูรณ์ซึ่งจะช่วยให้เกิดการตระหนักรู้ถึงปัญหาและภัยจากการทุจริตอ,อีกทั้งเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสำนักงานปาปชประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปยังเครือข่ายเยาวชนในแต่ละพื้นที่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตและนำไปสู่การร่วมกันเป็นเครือข่ายจับตามองและแจ้งเบาะแสสร้างค่านิยมที่ไม่ทนต่อการทุจริตให้แก่เยาวชนทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางทศิการอิงคณินานประธานชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในช่วงเช้าเป็นการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับคดีการทุจริตและการขัดกันแห่งผลประโยชน์โดยนางสาวธนชยากีรติการเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการและในช่วงถัดไปเป็นการบรรยายในหัวข้อการป้องกันการทุจริตแบบเยาวชนรุ่นใหม่โดยวิทยากรภาคเอกชนเดอะพาวเวอร์ทีมรับชมภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมได้ที่ช่อง YouTube ปปชเพชรบูรณ์ข้อมูลข่าวสำนักงานปปชประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ทวสศีทัพทีมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน